สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของเจ วรปัฐนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยแล้วก็ Facebook นะครับย้ำกันหน่อยเหลืออีกประมาณสักไม่น่าเกิน30คนเนี่ยก็จะครบ 22,000 ผู้ติดตามแล้วก็ใน TikTok นะครับตอนนี้ก็ผ่าน 18,000 ผู้ติดตามแล้วขอบคุณทุกคนมากๆที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาในทุกๆวันข่าวสารอะไรที่ผมพอจะช่วยเหลือได้ยินดีเต็มที่นะครับส่วนเรื่องไหนที่ทักกันมาใน Inbox แล้วติดค้างไว้ไม่ลืมนะครับเจเรือแจวพร้อมรับใช้ทุกท่านครับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงทีมชาติไทยเหมือนเดิมแหละครับในทุกๆเช้าการซ้อมของทีมชาติไทยครั้งสุดท้ายในบ้านเราก่อนออกเดินทางในช่วงสายวันนี้ครับซึ่งก่อนซ้อมเมื่อวานเนี่ยสุภโชคสารชาติที่ยังไม่ลงสนามเลยในรายการนี้เพราะว่าร่างกายยังไม่สมบูรณ์ก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้ตัวเขาดีขึ้นมากและก็น่าจะพร้อมในเกมนี้ส่วนการเล่นหญ้าเทียมก็ไม่ค่อยชอบนะครับคือจริงๆไม่มีใครชอบหรอกครับเล่นสนามหญ้าเทียมมีแต่ผมคนเดียวที่ผมบอกไปก่อนแล้วว่าผมเนี่ยเล่นแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่ากล้ามเนื้อของผมเนี่ยทนทานผิดปกติแต่ว่าในมุมของน้องๆเนี่ยพอมีอาการเจ็บสะสมมาเนี่ยผมว่าก็ไม่ควรเสี่ยงอย่างสุภโชคเนี่ยลงท้ายๆสักแป๊บนึงนะครับยืดเส้นยืดสายหน่อยในกรณีที่เราเนี่ยเอาชนะได้อันนี้ก็เห็นด้วยแต่ถ้าเกิดว่าต้องลงไปเล่นเพื่อเอาผลการแข่งขันแบบเอาเป็นเอาตายเนี่ยกลับมาสู้ที่ราชมังคลากีฬาสถานในเกมที่2ดีกว่าซึ่งเช็คเองก็บอกนะครับว่าโอเคแหละถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าไม่ชอบแต่คงไม่ใช่ข้ออ้างส่วนตัวของเขาเนี่ยก็เคยไปเล่นในรายการนี้มาแล้วตอนซีเกมนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน23ปีที่อากิระนิชิโนะเป็นกุนซือแล้วทีมไทยตกรอบแรกนะครับเขาเองก็กังวลเรื่องของสนามแน่ๆเพราะว่าตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยเรื่องของสภาพก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงต้องไปเห็นด้วยตัวเองส่วนโค้ชอิชิอิที่ตัวของสุภโชคสัมผัสได้คือมีรายละเอียดในทุกเรื่องนะครับยิ่งช่วงหลังพอมาเจอผู้เล่นชุดนี้เนี่ยผมว่าโค้ชมาสะเองก็คงจะเห็นแล้วว่าพื้นฐานทักษะของนักฟุตบอลในบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกปูพื้นมาทั้งระบบไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นนะครับใครขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ต้องมาคุยกันเรื่องเทคนิคเบื้องต้นจะส่งบอลยังไงแปรบอลยังไงผมว่าที่นั่นเนี่ยเขาทำกันมาจนคุ้นชินแล้วพอขึ้นมาสู่ชุดใหญ่เนี่ยก็พร้อมที่จะใส่ระบบความเข้าใจในเกมเข้าไปได้เลยไม่ต้องมานั่งจ้ำจี้จ้ำไชรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็เลยทำให้การซ้อมของทีมไทยเนี่ยต้องเน้นหนักเรื่องของการย้ำคิดย้ำทำนะครับแล้วก็ปูพื้นฐานเกมรุกทั้งหมดเลยที่จะใช้ในการแข่งขันกับฟิลิปปินส์มีการดูเทปมาเรียบร้อยแล้วล่ะครับศึกษาสไตล์การเล่นของทัพปีนอยจะทำยังไงเพื่อให้ทัพช้างศึกสามารถเจาะแนวรับที่ยืน2ชั้นของฟิลิปปินส์เข้าไปทำประตูได้ขณะที่แผลใหญ่ก็คือเกมรับของเราเองด้วยนะครับอิชิก็มองเห็นว่าเรื่องของการถูกโต้กลับเนี่ยเราเสียประตูค่อนข้างง่ายโดยเฉพาะการถูกบอลยาวโจมตีจากแดนหลังซึ่ง2เกมล่าสุดก็ชัดเจนนะครับในแมตช์กับสิงคโปร์แล้วก็เกมกับกัมพูชาเลยต้องมีการพูดคุยติวเข้มจังหวะสกัดบอลแรกของกองหลังนะครับคือต้องสกัดให้ขาดหรือว่าจุดตกของบอลที่จะมงหรือว่าเตะทิ้งต้องไปตรงไหนเพื่อให้เพื่อนสามารถเก็บแล้วก็เล่นต่อได้ ไม่ใช่ว่าหม่งหรือว่าเตะออกไปอย่างนั้นแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเก็บตกบอล2บางทีก็ผิดพลาดกันเองและก็โดนเขาฉกไปยิงคือบ้านเราเนี่ยกองหลังที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นสไตล์คือสกัดกั้นอย่างเดียวเตะทิ้งหม่งทิ้งนะครับแต่ฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยการโต้กลับตั้งแต่จังหวะสกัดกั้นของกองหลังเนี่ยก็มีความจำเป็นนะครับเราลองไปดูก็ได้ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ระดับเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูโรหรือว่าฟุตบอลโลกหรือแม้แต่เอเชียนคัพที่เราไปแข่งขันเนี่ยการสกัดบอลของกองหลังระดับชั้นนำเนี่ยน้อยครั้งมากนะครับที่จะเป็นการหม่งเพื่อเอาตัวรอดไปแต่เขาจะพยายามดูทิศทางว่าเพื่อนจะไปเก็บเล่นได้ไหมหรือพื้นที่ตรงไหนที่เขาสวนตูมเดียวแล้วเนี่ยเพื่อนสามารถเล่นเกม transition โต้กลับได้ทันทีซึ่งสรุปออกมาเนี่ยนะครับปัญหาที่แท้จริงที่ทำให้เราเสียประตูในช่วงหลังเนี่ยไล่ตั้งแต่เกมสป.ลาวอุ่นเครื่องจนเข้าทัวร์นาเมนต์ที่เจอสิงคโปร์และกัมพูชาเนี่ยมันคือเรื่องการสื่อสารครับเพราะว่าสังเกตดูนะครับว่าบอลยาวเนี่ยกองหลังของเราตัวสูงกว่าผู้เล่นเกมรุกของเขาทั้งหมดเลยแต่ทำไมเราชิงจังหวะไม่เคยได้เปรียบเพราะเราไม่ได้คุยกันก่อนว่าใครจะเข้าใครจะซ้อนและไม่ได้มีการประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าว่าทิศทางของบอลจะไปตรงไหนพอบอลตกเนี่ยก็ไปลุ้นหน้างานจังหวะ 50-50 กับคู่ต่อสู้ซึ่งมันก็เสี่ยงที่จะได้หรือไม่ได้ซึ่งถ้าไม่ได้เนี่ยมันอาจจะแลกมาในจังหวะการเสียฟาวล์หรือว่าเสียจุดโทษด้วยและในรอบลึกๆเนี่ยก็ยิ่งต้องระวังเรื่องพวกนี้เป็นพิเศษเลยเพราะมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมอย่างแน่นอนส่วนเกมรุกเนี่ยทางโค้ชมาสะก็มีแท็กติกที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับเพราะรู้อยู่แล้วว่าผู้เล่นเนี่ยรวมตัวกันได้ไม่นานและบางคนก็มีพื้นฐานในความเข้าใจเกมที่ไม่เท่าเทียมกันมันพิสูจน์มาแล้วนะครับจากเกมการแข่งขันในรอบแรกๆที่เราเหนือกว่าติมอร์ด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ลุ่มๆดอนๆก็อาจจะมีผลงานที่ไม่น่าประทับใจแต่ยังสามารถเอาชนะได้ซึ่งเป็นสิ่งที่อิชิก็ยังมองว่าเป็นเรื่องดีอยู่แต่ว่ารอบนี้มันคือรอบของการโชว์แล้วครับ character ของทีมจะต้องมีความดุดันไม่เหมือนกับเกมในรอบแรกก็เลยกลับมาติวเข้มกันเรื่องของการยืนตำแหน่งในการสร้าง option ในการจ่ายบอลหมายความว่าคนที่มีบอลเนี่ยก็ต้องมีตัวเลือกในการจ่ายที่มากกว่า2ทิศทางก็คือไม่ใช่แค่ซ้ายและขวาต้องมีทิศทางที่3ด้วยโดยอิชิเนี่ยก็เน้นย้ำเรื่องนี้มากนะครับเพราะว่าในเกมรอบแรกถ้าเราดูเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่ทีมไทยเนี่ย drop ลงไปไม่สามารถครองบอลได้หรือบางครั้งเนี่ยจ่ายบอล 2-3 ทีก็เสียเพราะว่าการขยับตัวเปิดทางส่งบอลของคนที่ไม่มีบอลเนี่ยขยับตัวไม่ถูกจังหวะหรือว่าบางทีก็ไปยืนทับซ้อนตำแหน่งกันเพราะคิดว่าเดี๋ยวเพื่อนก็เอาตัวรอดได้ถ้าเกิดว่าส่งไม่ได้เดี๋ยวก็จ่ายคืนหลังพอมันคิดแบบนี้กันเยอะๆเนี่ยฟุตบอลเรามาเลยไปข้างหน้าไม่สุดนะครับแล้วก็มีสถานการณ์ที่บางคนมองว่าฉันจะไม่จ่ายคืนหลังฉันจะเลี้ยงเมื่อเลี้ยงก็ใช้ความมั่นใจเข้ามาในการเล่นซึ่งความมั่นใจตรงนี้ถ้าคุณภาพดีกว่าไม่มีปัญหาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราเลี้ยง1ต่อ1ไม่ผ่านนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ถ้าไม่นับตัวผู้เล่นที่สามารถไปกับบอลได้ดีอย่างสุภโชคเบนจามินเดวิสหรือคนที่ทำให้เห็นตอนนี้หลักๆเลยก็คือสุพนัทเหมือนตา ฉะนั้นกลับมาที่เรื่องเดิมครับการยืนตำแหน่งมีความจำเป็นมากๆเพราะถ้าเกิดว่ายืนตำแหน่งเป็นเนี่ยบางทีเราแทบไม่ต้องเสียเวลาในการเลี้ยงบอลเลยจ่ายบอลทีเดียวเนี่ยอาจจะสร้างโอกาสในการทำประตูได้ทันทีซึ่งไอ้ลูกที่เราได้ส่วนใหญ่มันก็มาจากจังหวะพวกนี้แหละครับขอเพียงแค่เราเคลื่อนที่ถูกจังหวะเนี่ยทุกครั้งของการแทงบอลมีโอกาสเป็นประตูทุกลูกเลยแต่เราเล่นช็อตพวกนี้ได้ไม่ต่อเนื่องและก็อีกหนึ่งลูกที่ขาดหายไปก็คือการจ่ายบอลแนวทะแยงหรือเป็นลักษณะรูปสายฟ้าหรือว่าเป็นขั้นบันไดที่ค่อยๆลำเลียงบอลไปข้างหน้าซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่อิชิต้องการมากคือครองบอลให้เหนียวและค่อยๆเอาชนะคู่ต่อสู้กินพื้นที่ไปเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเสียบอลลักษณะนี้เพราะว่าพื้นฐาน basic ในการจับบอลการจ่ายบอลน้ำหนักขาดขาดเกินเกินที่มันดูขัดหูขัดตาในรอบแรกๆที่ผ่านมาคือเรื่องพื้นฐานที่นักเตะต้องไปฝึกและกลับไปทบทวนตัวเองขณะที่อีกหนึ่งปัญหาที่ผมมองว่าหนักสุดของทีมชุดนี้ก็คือสถานการณ์ transition ที่เรียกว่าเปลี่ยนจากรับเป็นรุกหรือว่าเปลี่ยนจากรุกเป็นรับเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าตอนนี้ประตูที่ทีมเราได้ส่วนใหญ่เนี่ยจังหวะในการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยมันน้อยมากที่จะได้ประตูคือเราทำนะครับพยายามคิดเร็วทำเร็วแต่ว่าหลายจังหวะเนี่ยมันก็ไปติดขัดต้องแก้ไขหน้างานช็อตสุดท้ายหรือว่าแต่งบอลเพื่อเล่นจังหวะเก็บตกซึ่งก็ต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของสุพนัทเหมือนตาไปสังเกตดูนะครับหลายลูกที่มันเสียจังหวะไปแล้วเนี่ยสุพนัทเป็นคนตามแล้วก็แก้ให้จนเราได้ประตูแบบง่ายๆอย่างที่ชัดเจนเลยเนี่ยก็คือจังหวะที่เราไล่สิงคโปร์มา 1-2 ในช่วงท้ายของครึ่งแรกที่สุพนัทเนี่ยเปิดบอลอ้อมมาคือกะจะเปิดให้จังหวะแรกแต่พอเปิดล้นปุ๊บเนี่ย สุพนัทก็ตามไปแก้ตอกส้นให้กับอนันต์แล้วก็ตบเข้าในให้กับปาทริกกุสตัฟสันได้ยิงหรือว่าอีกหนึ่งประตูก็คือลูกที่4ที่เราได้จากสิงคโปร์ที่มีพื้นที่ให้แบงค์เนี่ยได้ลากเลื้อยไปสุดเส้นก่อนจะหาจังหวะเปิดเสาแรกให้กับธีรศักดิ์ยิงปิดเกมเข้าไปเอาเป็นว่าเรื่องพวกนี้ผมว่าโค้ชอิชิเนี่ยก็เครียดเหมือนกันเพราะปัญหาแบบนี้เราเจอเหมือนกับเวียดนามเลยนะครับแต่เวียดนามมาดีในเกมกับทางเมียนมาเพราะผมพากคู่นั้นอยู่เหงียนซวนเซินเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนจังหวะพวกนี้ให้เวียดนามดูอันตรายมากๆในขณะที่กองหน้าของเราเนี่ยเก็บบอลแบบนั้นไม่ได้ครับคือตอนนี้เราตัดบอลได้แล้วแต่พอเราจะฝากบอลโดยการเล่นลูกยาวเนี่ยมันยังหาคนที่พักบอลแบบชัดเจนไม่ได้ทั้งพาทริกกุสตาฟสันหรือแม้แต่ธีรศักดิ์เผยพิมายคือจะไปฝากให้กับสุพนัทอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีตัวเลือกในการเล่นเกมรุกน้อยเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าคู่ต่อสู้เขาประกบติดเนี่ยเราก็เหนื่อยคือตอนนี้คุยกันถึงขนาดว่าระยะในการจ่ายบอลของแต่ละคนเนี่ยที่สามารถทำได้และแม่นยำชัวร์ๆตั้งแต่5เมตรถึง10เมตรเนี่ยมีใครทำได้บ้างย้ำนะครับว่าเอาแบบชัวร์ๆจ่ายเบาบ้างแรงบ้างที่เสียในสนามเนี่ยใน4เกมรอบแรกเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่แล้วผมเชื่อว่าในช่วงเบรกที่ผ่านมาเนี่ยอิชิก็คงจะมีการพูดคุยแล้วก็พยายามเน้นการซ้อมเพื่อให้ทีม มีประสิทธิภาพกับทุกจังหวะที่ผมเล่าให้ฟังแน่นอนส่วนจะได้หรือไม่ได้เนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องความพยายามของผู้เล่นแล้วก็หน้างานตรงนั้นด้วยว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเขาปล่อยให้เราเล่นง่ายๆไหมแต่ถ้าเกิดว่าเขาเข้า pressing เนี่ยก็คือบีบให้เราต้องออกบอลเร็วขึ้นเนี่ยนั่นแหละครับจะท้าทายว่าเราสามารถเล่นบอลด้วยความแม่นยำได้ไหมถ้าเกิดว่าเราต้องคิดเร็วขึ้นแล้วก็จ่ายเร็วขึ้นโดยทุกอย่างเนี่ยได้ซ้อมจบเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานที่ผ่านมา11ตัวจริงก็รู้ไปแล้วว่าใครจะลงสนามเจอกับทางฟิลิปปินส์บ้างถ้าไม่ได้มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมคงไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะจะให้ไปซ้อมที่ฟิลิปปินส์เนี่ยผมบอกเลยนะครับโดนคู่ต่อสู้ล้วงความลับแน่ๆดังนั้นการไปถึงที่ฟิลิปปินส์ก็คงจะเป็นการซ้อมเพื่อเน้นเก็บรายละเอียดกับลูกนิ่งต่างๆจังหวะในการเข้าทำเล็กๆน้อยๆที่คู่ต่อสู้อาจจะไม่เห็นแผนอะไรมากมายแต่ยังไงเนี่ยก็ต้องเอาผลการแข่งขันกลับมาและต้องพยายาม save นักบอลด้วยตัวหลักของเราบางคนเนี่ยร่างกายก็ยังไม่ดีนะครับไม่ใช่เพียงแค่สุภโชคกับเบนจามินเดวิสเท่านั้นการอ่อนล้าสะสมก็ยังคงมีดังนั้นการเดินทางเนี่ยโอ้ก็สำคัญมากๆนะครับนักเตะทุกคนจะรวมตัวกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเพื่อเดินทางไปฟิลิปปินส์ซึ่งก็จะอยู่บนเครื่องเนี่ยประมาณ3ชั่วโมงครึ่งแล้วพอถึงเนี่ยก็จะไปซ้อมที่ริซาเมโมเรียลสังเวียนการแข่งขันจริงในช่วงเย็นก็เป็นการฟื้นฟูร่างกายจากการเดินทางรวมถึงการปรับตัวกับสนามหญ้าเทียมที่ใช้ในการแข่งขันจริงด้วยเดี๋ยวคงจะมีข่าวสารมาให้ทราบกันนะครับว่าสภาพเป็นยังไงขณะเดียวกันเรื่องที่น่าสนใจอีกหนึ่งประเด็นก็คือช่วงสายของวันนี้ Merry Christmas นะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก็จะเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันในเกมที่ทีมชาติไทยจะเล่น 30 ธันวาคมเจอฟิลิปปินส์ในรอบรองนัดที่ 2 ที่ราชมังคลากีฬาสถานหลังจากหลายคนเนี่ยสอบถามผมเข้ามาเยอะนะครับว่าจะขายวันไหนทำไมยังไม่ขายวันนี้เจวรปัฐตอบทุกเรื่องได้จริงๆครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์เนี่ยต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ผมนะครับเพราะว่าผมช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ไปหาคำตอบมาให้เอาเป็นว่าใครดูคลิปตั้งแต่ในช่วงตี 5ก่อนถึง 10 โมงเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าบัตรจะขาย 10 โมงเป็นต้นไปส่วนใครที่สะดวกไม่ได้กลับต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดปีใหม่ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับเพราะว่าในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่าเรามีสถิติแฟนบอลเข้าชมเกมสูงสุดเป็นอันดับ 2 ในแมตช์ที่เฉือนชนะมาเลเซีย 1-0 ส่วนอันดับ 1 เนี่ยก็เป็นแมตช์ที่บูกิจาริลที่มาเลเซียเจอกับสิงคโปร์แล้วเสมอกันไปคนดูมากกว่า 30,000 คนก็ถ้าเกิดเราเกินมาตรฐานตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะครองสถิติเป็นทีมที่มีแฟนบอลเยอะสุดในรายการนี้ทันทีเลยเพราะว่ามาเลเซียเนี่ยตกรอบไปแล้วครับนั่นคือสนามที่จุแฟนบอลได้เยอะที่สุดและก็ถูกคาดการณ์ว่าถ้าเกิดเป็นเกมในรอบรองหรือว่ารอบชิงเนี่ยมาเลเซียคือเบอร์1ตลอดกาลในเรื่องของความจุแฟนบอลก็เป็นว่าผมหวังแล้วกันกับโอกาสที่ดีในครั้งนี้นะครับเราอุตส่าห์เข้ามาถึงรอบนี้ได้ถึงแม้จะเจอกับฟิลิปปินส์ซึ่งถูกมองว่าไม่ใช่ทีมแม่เหล็กยุคปัจจุบันในศึกอาเซียนคัพแต่ก็อยากให้แฟนบอลซื้อบัตรเข้าไปชมกันเยอะๆนะครับโซน W1 500 บาทโซน E1 400 บาทโซน W23 300 บาทโซน E2 E3 250 บาท และก็โซน N กับโซน S 200 บาทเท่ากัน ส่วนบัตรทีมเยือนจะอยู่ที่ประมาณ 500 บาท ส่วนคนที่สอบถามมาว่าเอ้ยทำไมช้างศึก member เนี่ยถึงซื้อบัตรก่อนไม่ได้ ก็ต้องชี้แจงนะครับว่าไม่ได้สิทธิ์ในการซื้อก่อนตามเงื่อนไขตอนสมัคร ก็เพราะว่ารายการนี้เนี่ยไม่ใช่รายการที่สมาคมจัดการแข่งขันแล้วก็ได้สิทธิ์อยู่ฝ่ายเดียว สมาคมร่วมกับ AFF จัดการแข่งขันรายการนี้ ดังนั้นช้างศึก member เนี่ยจึงไม่ได้ครอบคลุมสิทธิ์นี้นะครับในการจองตั๋วก่อนใคร สิทธิ์ของ member ช้างศึกเนี่ยก็จะมีฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าแล้วก็รายการที่เป็นรายการรอบคัดเลือกต่างๆ เช่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแบบนี้จะได้สิทธิ์ในการจองก่อนก็แจ้งเรื่องตรงนี้ให้ทราบแล้วกันย้ำอีกครั้งนะครับเกมในรอบรองชนะเลิศนัดแรกจะเตะที่ริซาเมโมเรียลบ้านของฟิลิปปินส์ 27 ธันวาคมเวลาบ้านเราคือ 2 ทุ่มนะครับส่วนเกมที่ 2 จะเตะที่ราชมังคลากีฬาสถาน 30 ธันวาคมเวลา 2 ทุ่มเหมือนกันทั้ง 2 เกมถ่ายทอดสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube ไทยรัฐทีวี Originals Facebook ไทยรัฐทีวีแอปพลิเคชัน My Thairath เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีและก็เพิ่มช่องทางอีกนะครับใน YouTube แล้วก็ Facebook ของไทยรัฐสปอร์ตเฉพาะของไทยรัฐเนี่ยก็เกือบ 10 ช่องทางแล้วและก็มี YouTube Channel ของ BG Sport Facebook นก Plus แอปพลิเคชัน AIS Play และก็ True Vision Now รวมถึง True Sport 2 ด้วยจากเรื่องของทีมไทยนะครับไปดูอีกคู่หนึ่งสิงคโปร์รองแชมป์กลุ่ม A ซึ่งอยู่สายเดียวกับเราในรอบแรกเนี่ยจะเจอกับเวียดนามแชมป์ของกลุ่ม B ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกเนี่ยสิงคโปร์เขาจะย้ายไปเตะที่สนามจรันเบซาครับก็เป็นสนามหญ้าเทียมขนาดเล็กซึ่งเป็นที่ตั้งของที่ทำการสมาคมฟุตบอลของสิงคโปร์และก็ Lion City Sailors เนี่ยใช้สังเวียนการแข่งขันนี้ในการเจอกับการท่าเรือและก็เอาชนะไปได้ด้วยในศึก ACL 2 สาเหตุสำคัญก็เพราะว่าสนามกีฬาแห่งชาติของเขาเนี่ยนะครับมีจัดคอนเสิร์ตของเจเจลินนักร้องชื่อดังของสิงคโปร์ในวันที่ 28-29 ธันวาคมซึ่งสมาคมตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้คาดคิดหรอกว่าจะเข้าถึงรอบรองชนะเลิศก็เลยไม่ได้จองสถานที่เอาไว้ก่อนเลยจำเป็นต้องมาเตะที่สนามแห่งนี้แทนความจุก็ลดลงนะครับเอาตรงๆถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเราเนี่ยก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลแน่นอนคือคุณไม่มั่นใจในทีมชาติของตัวเองได้ยังไงทำแบบนี้เนี่ยในมุมผมถ้าเป็นนักกีฬาผมก็น้อยใจนะครับคือนโยบายจากผู้บริหารเนี่ยแผนงานยังไม่ชัดเจนเลยนักเตะวิ่งสู้ฟัดแทบตายแต่ก็ช่างมันครับนั่นคือเรื่องของเขาก็เดี๋ยวเข้ารอบไม่เข้ารอบก็ว่ากันอีกทีนึงเราก็พร้อมเจอทุกคนอยู่แล้วขอให้เราเอาตัวรอดให้ได้เช่นเดียวกันเกมแรกนะครับเจอเวียดนามเนี่ยบัตรที่ขายออกไปเนี่ยนะครับแบบออฟไลน์นะคือให้แฟนบอลไปซื้อที่สมาคมเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ 6,000 ที่นั่งถูกขายหมดเกลี้ยงเลยส่วนราคาบัตรน่าจะแพงที่สุดในทุกชาติเลยหลังที่ไทยเนี่ยมีคนบ่นว่าบัตรราคาสัก500เนี่ยแพงแต่สิงคโปร์เนี่ยบัตรราคาประมาณ 2,500 บาทเลยนะครับส่วนถูกสุดเนี่ยก็คือ 1,200 บาท โดยในสนามเนี่ยก็จะมี story ด้วยครับตำนานของสิงคโปร์ทั้งราดอสโกอัฟราโมวิชนะครับกุนซือที่พาสิงคโปร์เนี่ยเป็นแชมป์อาเซียนรวมถึงอับบาสซาอัดมาเล็กอาวับแล้วก็จางจุงที่จะมาร่วมนั่งชมเกมกับแฟนบอลและก็รับประกันในเรื่องของการบริการอาหารเครื่องดื่มเต็มพิกัดซึ่งของบ้านเราเนี่ยสมาคมก็พยายามกำลังพัฒนาจุดนี้เพื่อเสิร์ฟแฟนบอลส่วนบัตรทีมเยือนเนี่ยประมาณ300ที่นั่งนะครับก็คิดเป็น 5% ของความจุสนามและบัตรราคาเกือบ 2,000 บาทเลยทีเดียวสภาพความพร้อมของสิงคโปร์ก็ถือว่าเต็มพิกัดแล้วนะครับไม่มีใครเจ็บไม่มีใครติดโทษแบนเลยขณะที่เวียดนามเนี่ยอาจจะมาไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ก็เดินทางมาสิงคโปร์ตั้งแต่ 24 ธันวาคมแล้วทีมของพวกเขาเจอปัญหาเล็กน้อยนะครับเพราะว่านักเตะอย่างเหงียนวันตานตัวรุกจากทางนำดิ่งเนี่ยก็บาดเจ็บอย่างหนักในเกมกับเมียนมาหลังจากโดนเข้าปะทะหนักและก็จะพลาดลงสนามทุกนัดที่เหลือในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างแน่นอนฟังแล้วก็อุ่นใจนะครับเพราะเป็นนักเตะที่โดนกับทีมไทยมานักต่อนักแล้วครับในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาก็รู้ไส้รู้พุงครับแล้วก็ป่วนเราได้ดีเลยดังนั้นขาดหายไปตัวหนึ่งก็เบาใจได้ส่วนการเดินทางไปถึงตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยผมได้ข้อมูลมาจากเพื่อนนักข่าวเวียดนามนะครับเขาบอกว่าอุณหภูมิของเวียดนามตอนนี้อากาศค่อนข้างหนาวและพอไปสิงคโปร์เนี่ยอากาศมันแตกต่างกันตรงสิงคโปร์เนี่ยค่อนข้างร้อนชื้นแต่ก็ไม่มากพวกเขาเลยคิดว่าเดี๋ยวไปซ้อมที่บิซานสเตเดียมเลยในการเตรียมความพร้อมโดยคู่นี้เตะก่อนคู่ของไทยกับฟิลิปปินส์นะครับคือ 26 ธันวาคมเวลา 2 ทุ่มตามเวลาไทยติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง YouTube ของไทยรัฐสปอร์ตและก็ช่อง BG Channel ด้วยนะครับจากนั้นไปดูเรื่องของ U17 ทีมชาติไทยกันบ้างครับเมื่อวานเนี่ยผมก็นำเสนอข่าวนะเรื่องโปรแกรมของกรมพละศึกษาที่มีการทับซ้อนกันในเรื่องของการเตรียมทีมกับทีมชาติแต่ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับการสลับโปรแกรมของทางกรมพละเนี่ยเขาก็ทำแบบเอกเทศเพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นตรงกับสมาคมกีฬาฟุตบอลในมุมของสมาคมผมว่าก็ต้องเข้าไปคุยแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการสื่อสารมันอาจจะติดติดขัดขัดนะครับแล้วก็ไม่เข้าใจกันในเรื่องของเป้าหมายก็เลยอาจทำให้มีปัญหาในช่วงที่ผ่านมาว่าทางกรมพละเนี่ยไม่ได้พร้อมเลื่อนจนในที่สุดเนี่ยพอข่าวมาถึงผมเนี่ยผมก็ต้องนำเสนอไปตามนั้นนะครับแล้วก็พยายามติดต่อประสานงานเพราะว่าช่วงเวลาหลังจากนี้มันเหลือไม่มากแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปแข่งเดือนเมษายนปีหน้าที่ซาอุดิอาระเบียแล้วช่วงเวลาในการเตรียมทีมเนี่ยมันจะต้องเคลียร์กันให้จบภายในปีนี้เพื่อวางแผนฟุตบอลของกรมพละด้วยจะเปิดทางให้กับการเก็บตัวทีมชาติยังไงผมก็เลยมีโอกาสนะครับได้ติดต่อสอบถามไปที่รองอธิบดีกรมพละศึกษาก็คือคุณพี่จรูญแก้วมุกดากุลนะครับที่รักษาการแทนที่ของพี่นิวัฒน์ลิ้มสุนิรันดร์ที่ปลดเกษียณไปนะครับก็ขอปรึกษาท่านแล้วก็ให้ข้อมูลไปนะครับว่าที่มาที่ไปในมุมผมที่เป็นสื่อมวลชนเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรบ้างถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการขยับโปรแกรมหรือว่าถ้าเกิดว่าขยับโปรแกรมแล้วเนี่ยกรมพละจะได้เครดิตอะไรบ้างก็เลยคุยกันไปซึ่งท่านก็บอกนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเข้าใจข้อมูลไม่ตรงกันกับผู้บริหารระดับสูงซึ่งการวางโปรแกรมเตะแข่งขันในถ้วยกอที่จะเตะเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมเนี่ย มันจะขยับได้ไหมเนี่ยท่านก็บอกนะครับว่ายินดีเลยถ้าเกิดสมาคมจะเข้ามาพูดคุยเพราะถ้าเกิดว่าสุดท้ายเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ของทีมชาติกรมพละเนี่ยก็ไม่ได้ขัดข้องแต่ว่าอาจจะต้องคุยกันในรายละเอียดไส้ในนะครับว่าการจัดการแข่งขันถ้าเกิดมีการเลื่อนหรือว่าขยับอีกเล็กน้อยเนี่ยกรมพละจะเสียหายในเรื่องไหนบ้างเพราะว่าเขามีสปอนเซอร์จัดการแข่งขันก็คือสื่ออย่าง Daily News แล้วก่อนหน้านี้มันมีการขยับมาแล้วจากเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมที่ต้องเตะกันในช่วงนี้นะครับเขาเลื่อนไปปีหน้าพอเลื่อนไปปีหน้ามันก็เลยมาชนกับโปรแกรมของทีมชาติผมก็หวังนะครับว่าตอนนี้ผมก็ประสานกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลไปแล้วด้วยทั้งเลขาของมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมและก็ทางตัวแทนของทีมชาตินะครับก็หวังว่าเดี๋ยวคงจะมีการพูดคุยกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครจะไปแต่ก็ต้องหวังพึ่งพี่รุดดี้คุณอนุรุตนาคาสายผู้จัดการทีมชุดนี้นะครับแล้วก็เป็นสภากรรมการด้วยอาจจะมีอาจารย์หรั่งชาญวิทย์ผลชีวินที่น่าจะพอไปช่วยเจรจากับกรมพละศึกษาได้เพราะว่าท่านก็เคยอยู่ตรงนั้นแต่ท้ายที่สุดเนี่ยยังไงต้องจบภายในสัปดาห์นี้นะครับเป็นวาระเร่งด่วนในเรื่องของการพูดคุยอย่าลืมนะครับกำหนดการเดิมเนี่ยเตะกุมภาพันธ์หลายคนบอกว่าโอ้ยอีกตั้งเดือน2เดือนไม่เป็นไรแต่แผนในการเตรียมทีมของโรงเรียนที่เข้าแข่งขันรายการเนี้ยเขาก็มีแผนของเขานะครับเด็กแต่ละโรงเรียนต้องหยุดปีใหม่เพราะว่าเขาจะกลับมาซ้อมหลังปีใหม่ได้ถ้าสมมติต้องเตะกันในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาก็หยุดพักได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณขยับโปรแกรมมาเตะเดือนมกราคมอ้าวก็ว่าไปจะเตะวันที่เท่าไหร่เขาอาจจะวางแผนให้หยุดปีใหม่แป๊บเดียวและกลับมาซ้อมกันหรือบางโรงเรียนเนี่ยอาจจะไม่หยุดพักเนี่ยก็ต้องรีบแจ้งเขานะครับเพราะก่อนหน้านี้มันมีการส่งหนังสือเชิญให้มาประชุมเพื่อแข่งขันในโปรแกรมเดิมก็คือเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมดังนั้นทุกโรงเรียนรับทราบไปแล้วนะครับว่าจะไม่มีการเลื่อนการแข่งขันแต่ในมุมเนี้ยผมว่าทุกโรงเรียนจับตามองและก็อยากให้ทีมชาติไทยได้นักกีฬาที่ดีที่สุดไปแข่งขันเพราะถ้าเกิดเราไปเยาวชนโลกเนี่ยมันได้ด้วยกันหมดนะครับฟุตบอลเด็กจะกลับมาบูมสุดๆเลยแล้วผมบอกนะครับว่าถ้ามันบูมแล้วคุณต้องตีเหล็กตอนร้อนคุณต้องคิดแผนไว้เลยว่าคุณจะทำอะไรบ้างฟุตบอลยูทลีกก็ต้องมาแล้วเชื่อเลยว่าพอคุณเกาะเด็กชุดนี้ไปเรื่อยๆเด็กพวกนี้เริ่มโตมีปริมาณผู้เล่นมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราจะมีวัตถุดิบที่สามารถใช้งานให้กับทีมชาติแบบยั่งยืนและผมคิดว่าสปอนเซอร์ต่างๆจับตามองนะครับถ้าฟุตบอลเด็กกระแสมันดีเนี่ยใครก็พร้อมจะเข้ามา support ส่วนกระบวนการคัดเลือกนักเตะเนี่ยผมจัดรายการอยู่แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับมาพิมพ์ในทำนองโจมตีเซอร์เจเด็ดมีลาภบอกว่าเซอร์เด็ดเนี่ยเป็นประธานเทคนิคอยู่อัสสัมชัญศรีราชาจะเอาเด็กชลบุรีเนี่ยมาเต็มๆเพื่อเล่นทีมชาติชุดนี้มีเส้นมีสายผลักดันกันผมกล้ารับประกันนะครับตรงนี้เลยว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับเพราะว่าโค้ชทุกคนเนี่ยก็ย่อมอยากได้นักเตะตัวที่ดีที่สุดเพื่อให้ได้ผลออกมาดีสุดและที่ผ่านมาเนี่ยเด็กมันก็คละกันนะครับคือช่วงแรกๆอาจจะมีนักฟุตบอลซ้ำๆเดิมๆหน่อยเพราะว่าโครงการ Talent ID ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ทั่วถึงมากมายนะเพราะมีการปรับผู้เล่นแต่มันก็มีการคัดมาก่อนแล้วก่อนที่เสด็จเนี่ยจะมาเอาผู้เล่นใหม่ๆที่ไม่ได้อยู่ในโครงการ Talent ID ซึ่งก็เป็นปัญหา แล้วก็เคลียร์กับเจ้าของโครงการที่เป็นงบของฟีฟ่าไปเรียบร้อยจนเราจะได้งบมาทำในปีหน้าต่อเด็กตอนนี้ก็มีอัสสัมชัญธนบุรีกรุงเทพคริสเตียนแล้วก็อีกหลากหลายโรงเรียนนะครับผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์ของบางโรงเรียนที่ส่งโปรไฟล์มาว่าเฮ้ยช่วยหน่อยนะครับประสานงานไปที่เสด็จหน่อยเขาก็รับทุกโปรไฟล์แล้วก็มีการเอาเด็กที่ผมส่งโปรไฟล์ไปเนี่ยเขาก็ไปดูนะครับพอเด็กผ่านเขาก็ไปซ้อมจริงๆแล้วตัวลูกครึ่งเนี่ยก็มีตอนนี้ถ้าเกิดแผนมันชัดเจนเนี่ยเขาจะวางเลยว่าจะเอาใครมาคัดบ้างในแคมป์ที่เหลือผมได้ข่าวว่าตอนนี้ประสานงานกับนักเตะอย่างซิวาแม็กเซสแล้วนะครับซึ่งเด็กคนนี้อยู่ในอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหยอดทีมนะครับช่วงนี้โดนไป3เม็ดเชียร์แมนยูแทบตายบอกซิวาแม็กเซสเนี่ยย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูลเหรอน้องนะช่วงนี้ไม่ไหวจริงๆซึ่งก็ได้ข่าวว่าน่าจะมาซ้อมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับต้องจับตาการเตรียมทีมชุดนี้เลยว่าจะได้ข้อสรุปเมื่อไหร่และผมอยากให้มันจบภายในสัปดาห์นี้จริงๆเดี๋ยวจะตามข่าวสารนี้มาเล่าให้กับพวกเราฟังเพราะมันสำคัญนะครับการขยับโปรแกรมต้องเห็นใจกรมพละเช่นเดียวกันสมาคมเองถ้าคุณอยากได้เวลาที่มากขึ้นในการเตรียมทีมคุณก็ต้องรีบคุยเพราะตอนนี้ผมเช็คข่าวมาให้เรียบร้อยแล้วว่าเขาพร้อมพูดคุยเปิดทางไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเบอร์โทรศัพท์ส่งให้เรียบร้อยโทรคุยกันได้เลยนะครับทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐเข้าใจคนเข้าใจข่าวสะท้อนความจริงฝากทุกคนกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทำข่าวทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้นั่งเฉยๆนะครับแล้วข่าวลอยเข้าหัวนะก็พยายามคิดให้เยอะและพยายามประสานงานเอาช่วยวงการฟุตบอลไทยเท่าที่เราจะทำได้กับหน้าที่ของสื่อมวลชนผมไม่ได้มีสตุ้งสตังไปช่วยเนรมิตฟุตบอลครับแต่น้อยเนี่ยผมก็พยายามนะครับใช้การสื่อสารเพื่อทำให้บุคคลที่1บุคคลที่2เนี่ยได้เชื่อมกันได้พูดคุยกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยอิชิเขาไม่ได้เห็นค่าผมจะให้ผมไปเตะทีมชาติไม่เป็นไรผมช่วยตรงนี้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าผมพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยผมสามารถทำทุกหน้าที่ในเวลาเดียวกันได้เลยนะครับผมสามารถเขียนข่าวเตะฟุตบอลได้ด้วยและผมก็สามารถจัดรายการไปพร้อมๆกัน3อย่างเลยถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยรอให้ผมติดทีมชาติดูสักครั้งผมจะทำให้ดูเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ